สวัสดีครับมาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับวันนี้ไปกันที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับซาซูโอโลเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงนาโปลีครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงทั้งสองทีมกันครับเริ่มที่ฝั่งของซาซูโอโลกันก่อนเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมออูดิเนเซ่ได้สองประตูต่อสองครับไม่แพ้ใครมาแล้วสี่เกมติดต่อกันครับโดยในสี่เกมเนี่ยชนะสองเสมอสองครับเกมล่าสุดที่แพ้เนี่ยก็แพ้กับลาซิโอครับนักเตะที่ไม่พร้อมในเกมนี้เนี่ยจะมีเบราดี้ครับเยเรมี่โตยานแล้วก็เมิร์ดมูดูครับสามคนนี้ไม่พร้อมที่เหลือเนี่ยน่าจะพร้อมทั้งหมดครับชื่อเนี่ยก็จะไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่ครับปีนี้ซาซูโอโลผลงานไม่ค่อยดีนะอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางคะแนนครับ เราโยกไปพูดถึงฝั่งจ่าฝูงนาโปลีกันดีกว่าครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดลังชนะเครโมเนเซ่มาสามประตูต่อศูนย์ครับผลงานช่วงหลังเนี่ยดีมากๆครับชนะรวดมาหกเกมแล้วนักเตะที่เจ็บเหมือนมีคนเดียวเท่านั้นครับจาโคโมราสปาโดรีที่เหลือเนี่ยพร้อมทั้งหมดเลย กองหลังอย่างคิมมินแจ แล้วก็พวกอองกิซ่าซีลินสกี้มาเตโอโปลิตาโนวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยโอ้โหตัวนี้มีข่าวกับหลายทีมทั่วยุโรปเลยครับรวมไปถึงริมเส้นหน้าหล่ออย่างคาวิชาคาวารัสเคเลียด้วยครับอันนี้ก็โอ้โหเป็นที่สนใจไปทั่วยุโรปเลยครับวันนี้นาโปลีชนะหนึ่งประตูเนี่ยก็เชียร์ฟรีผมยังมองว่าต้องวัดนาโปลีเลยครับนาโปลีจ่าฝูงด้วยผลงานช่วงหลังก็ไม่ได้แผ่วอะไรลงไปเลยซาซูโอโลเองผลงานในฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้เหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยครับอย่างเกมแรกที่บ้านนาโปลีเนี่ยนาโปลีถล่มซาซูโอโลไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะเกมนี้ก็ไม่น่าพลาดหรอกครับเต็มที่เนี่ยก็ลุ้นเชียร์ฟรีเท่านั้นนะครับรอลุ้นเม็ดสองอย่างเดียวใครอยากร่วมสนุกกีฬาผมฝาก Alpha แปดแปด ไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ